To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะโอดินอีกเช่นเคย เราอยู่กันในช่วงของ โอดินฟินกับเกลือ วันนี้เราจะมาสุ่ม skin นะครับ skin เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลย skin Satoru Gojo นะ skin ของ Tulen สวัสดีแมวน้ำด้วยครับ ตอนนี้มี เล่นฟรีอยู่นะ เล่นฟรี 25 ครั้ง มันบอกว่า 60 ครั้งคือการันตี 60 ครั้ง เรามีปองเราเริ่มต้นปองมีอยู่ 5,132 ปองเดี๋ยวดูว่าจะใช้เท่าไหร่ 25 ที จัดไปก่อน ครั้งแรก มันน่าจะเริ่มใช้เยอะเรื่อยๆ จัดอีกทีที่2เอามันเลือกทีเดียว10ไม่ได้หรอวะ เฮ้ยอันนี้มันต้องใช้อันนี้ที่มันใช้ทีละหนึ่ง เอาหน่อยเว้ย ไอของฟรีนี่มันใช้ได้ทีละหนึ่งวะ25 ทีแรกเป็นไง แต่ดีอยู่มีการันตี มันไม่บานปลายเท่าไหร่ บางคนแม่งได้ฟรีแหละสุ่มแบบนี้แหละได้ฟรี บางคนก็หลัก200 300 1,000 โอ้โหเหี้ยใจคอไม่ออกออกหน่อยเฮ้ย25 ทีฟรีเนี่ย26ดิมันมีทีหนึ่งฟรีแล้วก็อีก25 อันข้างบนสีแดง เอามาแลกได้นี่เดี๋ยวเอาไปแลกอีกได้ รัวๆไป รัวๆไป ไม่ออกเลยวะ โอ้โห โอ้โหเอามาทำไมเยอะแยะกูอยากรู้ เอาไปก็ไม่ได้เล่นเนี่ย นอกจากเอาไปเล่นป่ามีโอกาสได้เล่นอยู่ ถ้าเล่นเมดมันไม่ค่อยคุ้มหรอกมันตัวซีซีมันเยอะ มันต้องถ้าเพื่อนมีซีซีเยอะโอเคได้เล่นอยู่ไม่มีซีซีมันไม่เล่นยาก แบบพวก มา ของฟรีเรา หมดแล้วไม่ได้ต้นตีนเลยแต่เราก็ถือว่าไม่เสียเงินเยอะนะ อีก34ทีก็คือได้แน่นอน วะ ไป 5,132 ปอง จัดไป 10 ทีแรก 194 ปอง โอ้โหเฮียมีกิน ไม่ได้ลุ้นอะไรเยอะเลยนะกดไม่กี่ทีก็ไอ้นี่นะการันตีนะ แต่อย่างอื่นเจ้าหรือเปล่าแค่นั้นเอง เฮ้ยเฮียลืมแลกว่ะแป๊บนึง ว่าแลกได้อีกนี่ว่ะ ใช่ป่ะ เออ โอ้มัน10 ที โอ้โห อย่างเกลือ ได้เมื่อกี้ เท่าไหร่แล้ว2 ที มา อีก4 ครั้งเองอะไรอ่ะได้แล้ว อะไรอ่ะ อ๋อได้ไตเวทแล้วมั้ง ฮะเดี๋ยว อ๋อคือเริ่มใหม่60อะไรอ่ะไอ้เหี้ยแต่กิจกรรมอะไรเนี่ยคือได้อันนึงแล้ว reset ใหม่60โอ้กูจะรู้อ่ะ อะไรอ่ะคือได้อันนึงแล้ว reset ใหม่เหรอโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูจะรู้อ่ะ โอ้ตาย10,000จะพอปะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยสรุปแล้วกันเราเลือกแรกๆไปก่อนเฮ้ยเฮียกดผิด ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกดผิด ไอ้เหี้ยไปส่งเข้ากระเป๋าเฉย โอ้ ชีวิต กูกดผิด กูจะรู้อ่ะ เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยกดผิดแล้วโอ้ยเหี้ยสมองพังหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเมียส่งเข้าขังน้ำเหี้ยแล้ว กูจะรู้อ่ะ โอ้ ก็มีแววเกลือ จะเอาเข้าขังทำเหี้ย มือกูลั่นนะ โอ้ยชีวิต โอ้ชีวิตกูว่าหมดบานนะรอบนี้น่าจะได้เติมเพิ่ม กดไป2กดครั้งแรกพอทนนี่กด3 ครั้งพอเลย ได้อะไรวะ โอ้ยเหี้ย ครั้งแรกพอทน3 ครั้งพอเลย โอ้ ดวงดีอะไรมันคือเหมาเนี่ยแหละมันไม่มีคือมันล็อกเว้ยเกมนี้เนี่ยล็อก ยังไงก็ล็อก ยังไม่งั้นได้อีก20 ทีนะเว้ยกูส่ง20 ทีเข้าไปในคลังไอ้เหี้ยจะรั่ว เอาเงินไปทิ้งอ่ะเอาเงินไปทิ้งอ่ะ20 ทีเข้าคลัง โอ้เอาอะไรมาออก คงคอนเซปต์เดิม เกลือ ตอนแรกคิดว่าจะพอไม่น่าพอ20 ทีกู ได้กลางอาเทอันหนึ่งมาได้เหรอ เออ2 20 ทีโอ้ไอ้เหี้ยก็คือเหมา ไป20 ทีก็คือ290ปองอ่ะเออทิ้งไปแล้ว580ปองอ่ะเออเอางี้ดีกว่าง่ายๆเลย ทิ้งไปแล้ว580ปอง โอ้โหอย่างเค็ม เหี้ยเสียไปแล้ว580ปองนะเว้ย เยอะเฮ้ยได้วะเฮ้ยเอาดี เฮ้ย สัตว์มึงก็ให้กวนสุดท้ายจริงๆเนาะ ไปอีก เฮ้ยได้วะเฮ้ยครบแล้วเว้ย เอาดี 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 มาดีก็มาแล้วอ่ะแค่นั้นแหละรู้มือ แค่นั้นพอโอ้แต่กระยับอยู่นะ สรุป 5,132ปองใช่ไหม ลบ974ใช้ไปทั้งหมด 4,158 ปอง พอๆกับทันจิโร่อะไอ้ถูกกว่าประมาณระหว่างกึ่งกลางทันจิโร่กับ เซนิสึเอ้ยกับไอ้อะไรวะ อิจิโกะอะไรของคีร่า เออได้อยู่ ไป 4,100 กว่าบาท4,100 กว่าปองก็ถือว่า ตามคาดไม่ได้เกินนี้ โอเคอยู่ มันไปอยู่ที่ไหนวะ เอาละ อันนี้อะไรเอฟเฟกต์ไม่ให้ รูปโปร อันนี้อะไรวะ กรอบโปรไฟล์ หน้าเต้น นี่ป้ายประกาศ แล้ว skin กูอะ skin กูอยู่ไหนวะ แล้วน้อง skin กูไปไหนวะน้อง skin กูอะ skin กูไปไหนวะ น้องตัว skin กูไปไหนวะ เหี้ย ทำไมไม่เข้าคลังโดนกูแล้ว skin กูไปไหนวะน้องได้ยังเนี่ย
I break, I mend, I create as high as the mountain.
ยังไม่ ได้ปะ
Witness my brilliance, pouring down.
いいね。楽しい地獄。
อะไรวะ อยู่ในกระเป๋าอยู่ในคลังเหรอ งงวะ ไหนวะ อ้าว ยังไม่รับเหรอ ใช่วะ ยังไม่รับเหรอมันบอกว่าได้คุณได้นะ ได้ดิอ๋อนี่ <laughs> กูยังไม่ได้รับ skin มันจะได้ได้ไง
領域展開。
ก็รู้อ่ะ
無料空所。
เกือบไม่เอาแล้ว skin กดมาตั้งเยอะไอ้เหี้ย หล่อเท่ โอ้ยังกระตุกเลยกู ว่าเปิดเอฟเฟกต์สุดไม่ไหวละโทรศัพท์กากกังเกิน มัน delay น้อง โอเครู้มือ ได้แล้ว skin น้อง เอ้ยมันอะไรเนี่ย กลับโปรไฟล์ว่ะ ครบแล้วว่ะเฮ้ยเฟี้ยวจัดเลยนะเอาดีได้กรอบใหม่เว้ย น้อง กูได้กรอบใหม่ละเยียดดูก็เท่ อ้าวไปไหนละ เดี๋ยวอยู่ รูปโปรไฟล์ไม่ต้องเว้ย มันดีเลยน้อง เปลี่ยนรูปด้วยรูปเขาเกลื่อนเลยไม่เอาเราอย่าตามกระแสน้อง